เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับเป็นสุดทางเข้าไปจากกับผมก็ พีพีพิการนั่นแหละกลับไปพีที่สองแล้วก็เรื่องเล่ากันว่าเป็นไงก็ไปดูกันว่า ภาพสุดยังไงว่าเป็นตอนเช้า ไว้เรื่องกัน มาแรกตอนก่อนเช้ามา ประมาณ7 โมงเช้านั่นแหละ7 โมงเช้าก็กินข้าวมา แม่เรียกเขาว่า แต่งตัวใส่เสื้อชุดนักเรียนก็แต่งตัวชุดนักเรียน มาที่นี่ก็ช่วยกินข้าวแต่แล้ว แล้วก็ทราบกันกินข้าวก็ไปกันไปโรงเรียนนึงก็ ไปดูกันว่าเป็นไงว่าไปดูกัน มาแล้วตอนประมาณ8 โมงแล้วก็ไปเรียน เขาก็ใส่ ชุดนักเรียนนะก็ถอดกระเป๋า วันนี้ ประเทศไทยแล้ว วันนี้ก็ผมเนี่ย ว่าขึ้น แล้วผมว่าเราก็อยู่บ้านไม่มีอะไร ไอ้ก็จนหลังเลี่ยงเป็นอย่างเนี้ย ก็จะแปลกๆว่าเฮียไม่ดู <laughs> อ่านเราเรียกมาเป็นอะไรว่าไปแปลกๆว่ากูนะ แต่เรียกเขาว่า เขาเรียกหรือดีเดี๋ยวดูพูดดีๆหน่อยเราเรียง ประมาณตอนเที่ยงประมาณ8 โมงอะ ใช่ไหมไม่จำไม่ได้ว่ะ แบบว่า8 โมงแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็ว่ากินข้าว พักก่อนก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อของกินขนม ไปที่นี่กี่มองทางน่ะอีกสองคน ที่เป็นใครไปดูอ่ะ ไอ้เป็ดกระสุนนักเรียนอ่ะเป็นนักเรียนอ่ะนะ ไม่ใช่หนังนะกู <laughs> ไม่ใช่หนังกู มันเป็นนักเรียนไม่ใช่หนังวะ ความรู้สึกยังไงวะ แล้วผมเนี่ย ผมไม่เป็นไรไม่เพราะดูฉีกตากูเอิญอ่ะไม่เป็นบ้าแต่ เนี่ยก็ เป็นอย่างผมวะก็ฉีกตากูเอิญเลยเป็นบ้าตลอดเลย ทีนี้ก็กินข้าวแต่แล้วเขามาเฮงอยู่ จะมาเห็นมองหน้าสองคน ไอ้ผู้ชายสองคนนั่นแหละ เป็นไอ้ม.3เนี่ย เดี๋ยวพี่ม.2อยากเกิดมาให้ป.3ดู อย่างรู้ป./2นั่นแหละจากเรื่องเขาแกงก็สองนะ ปัจจุบันหมอหน้าต้องจะเสียแล้วพนักงานว่า ผมว่าก็ซื้อของมาดีๆเขาบอกไม่เอาหนึ่งนะ ก็เดินมาปั๊บ เขากินหา ตู้ยิงเนี่ยตู้ยิง มาตู้นั่นแหละเขาซื้อของไม่ใช่ตู้เย็น ซื้อของเฉยๆ หากินนมไหมครับปั๊บ ไอ้เห็นมองหน้าใช่ผมเลย ไม่เฮก้ามันหล่อจริงๆเลยมันท่าหล่อ เอาเปล่าเนี่ย บอกว่าเอ้าพี่เป็นอะไรครับพี่ เฮ้ย เป็นอะไรกันวะเป็นบ้าเลย <laughs> เป็นบ้าตลอดเลย วันที่นี้ก็แต่เขาเรียก อ่านหนังสือ อันนี้อ่านกระสือนั่น มาที่นี่อ่านกระสือเสร็จแล้วก็ไปห้องเรียน ไปห้องไม่ใช่อีกเดี๋ยวสักครั้งอีกก็ไปโดน เพื่อน มีสองคนเดี๋ยว มือกู <laughs> ไอ้สองคนในเพื่อน บักบุ้มบักพี่ พี่อ่ะ พี่กับมุม ก็วันที่นี่ มีคนมา สองคน คนอะไรเขาให้มา ไอ้ตายไม่ต้องปาดดีว่าปาดเถียงกันอะ ปาดเสีย ปาดดีก็มึงนะ ปาดเด้งนะ ด่าก็อื่นในแม่อย่าไปบ้าใช่วันนี้ด่าก็ดึง ก็สิกระด่าอื่น คนดูนะเขายอมคอมเมนต์เคยดูก็ดูทูบเบอร์นะ มีคนดูยูทูบเบอร์นะ มีอ่านคนเยอะเลยเจ้าก็หายด่าเอิญอย่าง ด่าเขา เมียงด่าเขาอย่าง เป็นบ้าเปล่าเอง บอกว่าให้เพราะอะไรเขาอะ คนยังไม่อ่านคนดู ไม่เคยไปใครไปช่วยผม ที่นี่ว่าไม่พี่อยู่บ้านไม่เป็นไร แล้วก็อยู่หลายวันแล้ว เป็นนี่อยู่หลายวันแล้วก็ผมมา ผมอยู่บ้านไม่มีอะไรเขาบอกพี่ก็ถ่ายคลิปต้องปกติแล้ว ก็ถ่ายคลิปปกติ อันดับวันสักนั่นเองไอ้สองคน เป็นนักเลงเป็นบ้า
Perfect.